ลูกผักขายรายได้ดีเช็คราคาผักวันนี้สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่12มีนาคม2566ราคากวางตุ้งใบเมื่อวัน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคากวางตุ้งดอกเมื่อวัน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาท ราคากวางตุ้งใต้หวันเมื่อวัน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง3บาทราคากระลำดอกเมื่อวัน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคากระลำปลีแตงผลเมื่อวัน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคากระลำปลีไม่แตงผลเมื่อวัน18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาท รา, no ราคากระลำปลีม่วงเมื่อวานห0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้ห0ิบาทต่อกิโลกรัมราคากระลำหัวใจเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้2ี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาคาราต้นเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้2ี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาคารายอดเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแตงผลเมื่อวาน15บห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ส5้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลเมื่อวัน8บาทต่อกิโลกรัมวันนี้1ิบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสองบาทราคาผักกาดหอมเมื่อวัน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้15บ้าบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดวลง10บาทราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวัน23บาทต่อกิโลกรัมวันนี้23บาทต่อกิโลกรัมราคาผักบุ้งจีนเมื่อวัน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20สบาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด25กรัมเมื่อวาน80บาทต่อมัดวันนี้80บาทต่อมัดราคาผักบุ้งนามัด10กรัมเมื่อวาน80บาทต่อมัดวันนี้80บาทต่อมัดราคาผักขึ้นช่ายเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง15บาทราคาต้นหอมเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน90บาทต่อกิโลกรัม วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาผักชีลาวเมื่อวัน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชีไทยเมื่อวัน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคารากผักชีเมื่อวัน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาใบสระแน่เมื่อวัน50บบาทต่อกิโลกรัม วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาใบกะเพราเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวาน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมราคาใบยี่ราเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาใบแมงลักเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมราคาใบโหระพา เมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาต้นกระเทียมเมื่อวาน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดแก้วเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดหางหงเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาดอกกุยช่ายเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัม วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคากุยช่ายขาวเมื่อวาน150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมราคาดอกหอมเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาใบมะกรูดเมื่อวาน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาใบชาพลูเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้เมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคากระชายซอยเมื่อวาน45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้45ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคากระชายหัวเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมราคาขาอ่อน เมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมราคาขาแก่เมื่อวาน35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาขิงซอยเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขิงหัวเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมราคาขิงอ่อนเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมืวว่อวาน240บาทต่อกิโลกรัมวันนี้240บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกกะเหลี่ยงเมื่อวาน140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้140บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกกินดาเขียวเมื่อวาน45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้45่บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกกินดาแดงเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาพริกซุปฮอตเขียว เมื่อวาน45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกซปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสวนเขียวเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกยอดสวนแดงเมื่อวาน45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกยำขาวเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาท ราคาพริกยำแดงเมื่อวานห5บห้าบาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้ห้าบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาพริก,กหยวกเมื่อวาน60บาทตอ่ทตอกิโลกร,รมัมวันนี้เจิบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาพริกเหลืองเมื่อวาน120บาทตอ่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งอบาทตอ่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วฟูเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบงูเมื่อวาน32บาทต่อกิโลกรัมวันนี้32บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวันยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวันยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวันสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวแก่เมื่อวันสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสองบาทราคามะระคีนกเมื่อวันสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคามะระจีนเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคามะละกอดิบเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคามะเขือพวงเด็ดขั่วเมื่อวาน90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงไม่เด็ดข <bins> ั่วเมื่อวาน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือม่วง เมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือยาวเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาทราคามะเขือลายเมื่อวาน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือลิงเมื่อวาน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัม วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้26บาทต่อ <sì>, กิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคามะเขือเปราะเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาแตงกวาเบอร์กลาง เมื gamer, ่อวาน15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง7บาทราคาแตงร้านเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ราคา, um า,าพริกหวานเขียวเมื่อวาน120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน18บบาทต่อกิโลกรัม วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศทอแดงเมื่อวาน25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวัน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวัน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวัน80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวัน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกะเฉดมัด10กรัมเมื่อวัน150บาทต่อมัดวันนี้150บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวานสามสิบาทต่อกรมวันนี้สามสิบาทต่อกรมราคาดอกสลิดเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ร้อยแปดสิบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงยี่สิบาทราคาผักหวานบ้านเมื่อวานร้อยี่สิบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ร้อยยี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาผักหวานป่าเมื่อวานร้อยี่สิบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ร้อยยี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาหัวปลีเมื่อวานสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง3บาทราคาใบบววัวบกเมื่อวาน35บาทต่อกรมวันนี้35บาทต่อกำราคาสายบัวลอกเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดเอเมื่อวาน200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง40บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดบีเมื่อวาน160บาทตอ่อกิโลกรัมวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง30บาทราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซีเมื่อวาน140บาทตอ่อกิโลกรัมวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง30บาทราคาหัวไชเทา้าเมื่อวาน28บาทต่อกิโลกรัมราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาท ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวัน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวัน180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวัน180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวัน190บาทต่อกิโลกรัมวันนี้190บาทต่อกิโลกรัมราคาแครอทไทยเมื่อวัน20บบาทต่อกิโลกรัม วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวาน40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคามะนาวเบอร์เล็กเมื क, ่อวาน1ัน0บาทต่อ600ลูกวันนี้1,400บาทต่อ600ลูกราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน1ัน0บาทต่อ500ลูกวันนี้1,900บาทต่อ500ลูกราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน2,100ันบาทต่อ400ลูกวันนี้2,100บาทต่อ400ลูกราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน200บาทต่อ5กิโลกรัมวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวาน260บาทต่อ5กิโลกรัมวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวาน300บาทต่อ5กิโลกรัมวันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัมราคาเห็ดกระด้างเมื่อวาน200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวาน200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้200บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวาน60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวาน160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวาน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวาน120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวาน140บาทต่อกิโลกรัม วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวัน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชะอมเมื่อวัน30บาทต่อกรมวันนี้25บาทต่อกมราคาปรับลดลง5บาทราคาแรดิสเมื่อวัน70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาดอกแคเมื่อวัน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เรียก มื่อวาน14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดเข่าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวาน16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดเข่าเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวาน9บาทต่อกิโลกรัมวันนี้9บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวาน11บาทต่อกิโลกรัมวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวาน14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมปลอกเปลือกเมื่อวาน50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กเมื่อวาน12บาทต่อหวีวันนี้1ิบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวัน25บาทต่อวีวันนี้25บาทต่อวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวัน30บาทต่อวีวันนี้30บาทต่อวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน320บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้320บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลางเมื่อวาน350บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่เมื่อวาน550าบาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้5 5 0บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวานสองร้อยห้าสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สองร้อยห้าสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยเจ็ดสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สองร้อยเจ็ดสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยห้าสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สามร้อยห้าสิบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมานาทีดีด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสําหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสํหรับคลิปนี้สวัสดีครับ